Now if we're talking body, you got a perfect one, so put it on me. Swear it won't take you long if you love me right.
โอเคครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกท่านอีกแล้วนะครับผมอ่าตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม ทุย ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับนาย Suvit TV รายการคนที่เอ่อ นั่งดูอนิเมะก็ดูได้นะครับผมทุย นั่งดูเปิดคีย์นั่นแหละดูแล้ว โอเค ก็วันนี้คุณกำลังอยู่กับเกมอนิเมะอย่างหนึ่งอนิเมะอย่างหนึ่งเฮียอะไรครับ อันเกมอนิเมะนะครับผมเกมเกมหนึ่งนะครับผมซึ่งผมเนี่ย ไปเห็นมานะครับผมใน Steam เขาบอกว่า มีการกำลังพัฒนาอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะ ตอนนี้นะฮะมันก็มีส่วนลดนะครับผมเหลือเจ็ดสิบกว่าบาทเองใน Steam นะครับผมถ้าใคร สนใจก็อยากซื้อเกมแท้ก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ ไม่อยากซื้อนะฮะผมก็อยากหาวิธีการโหลดพี่พี่อยากผมอยากเล่นแบบไม่ต้องไปซื้อต้องทำไงอ่ะก็หาโหลดครับถ้าใครอยากเล่นก็บอกด้วยนะครับผมผมจะได้จำได้ถูกนะครับผมโอเค โอเคโอเคอะไร มา
I'm starting now!
มาเริ่มเกม ตอนที่เล่นนะฮะผมก็ไปได้ศึกษาอะไรมานิดหน่อยนะฮะผม แล้วก็มันมีการปรับซับอะไรเรียบร้อยนะครับผมผมขี้เกียจอ่าอ่านนะครับผม โอเคมาดูส่วนของการ อ่านี่บ้างครับเลือดนะครับผมมันจะ drop กับ monster นะครับผมที่ผมเล่นมาโอเค มาพูดพร่ำทำเพลงครับ มามาเร็วลูก โอเคมา
Interview time! The C P U Summit!
เดี๋ยวพี่ ซี พี ยู สมัครเมกเมกเมก
Quests. A series of missions that the C P
ซี พี ยู
Indeed.
มารีไปเลยไม่สนละ โอเค
Now loading!
โอเค
Yeah!
ก็มันจะมีให้เราเลือกตัวละครตามอ่าด่านมันนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบ เอ่อเปิดปุ๊บอยากเล่นตัวไหนก็ไม่ได้เล่นนะครับผมต้องเลือกตามนี่เท่านั้นนะฮะผมซึ่งผมเล่นไปอ่ะสองด่านนะครับผมโอเคมาเล่นตัว เอาตัวไหนดีก่อนวะ เอาตัว นี้เอาตัวนี้ ไป
My feats are inspiring, huh?
ครับ
Now loading.
หน้าเราเอง มาไป
Now loading.
โอเคเรามาดูส่วนของการตัวละครกันบ้างนะครับผม The ซี พี ยู ก็ตัวละครนะฮะมันจะมีอ่าสามารถแปลงร่างได้ใช่ไหมนี่แปลงร่างแบบตัวนี้นะครับผมตัวนี้ตัวแรกตัวที่สองนะครับผมก็สามารถแปลงร่างได้เอ่อแตกต่างกันไปนะครับผม ไป
Huh, sounds fun. Let me show you what I've got.
ไม่ต้องไม่ต้องพูดเลย โอเค ก็ขออธิบายเรื่องการเล่นก่อนนะครับผมนะอย่าเพิ่งมั่วว่าถ้าใครเกิดแบบขี้เกียจนะครับผมไม่ต้องฟังก็ได้ครับ ไปดู ดูแล้วให้ผมเล่นดีกว่าครับ เรากดตัว L เพื่อพุ่งนะครับผมเราสามารถเลี้ยวพุ่งได้ด้วยนะครับผมเช่น นะครับผม นะครับผม เรื่องการฟันก็ I นะครับผม ถ้าจะใช้อันนี้ล่ะ ตัว J ก็กดอะไรไม่ได้ครับ ตัวมีแต่ตัว K ตัว K กระโดดนะครับตัวกดตัว O มันจะใช้ skill นะครับผม ไม่ใช่ skill ใช้ท่าเสริมนะครับผม จะเรียกง่ายๆ เจอไปซะ ชึบ มัด แต่ผมขอดูอะไรสักนิดนิดหนึ่งก่อนนะครับผมก่อนที่จะ อันนี้นะครับผม โอเค คือมันไม่มีการ save ให้ปะ หรือว่าผมโง่เองที่ไม่เห็นน่ะ รับอังกฤษ เอ่อ ปวดหัวมากเลยนะ โอเคโอเค โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นโอ้แหลกกระตุกว่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอมา โอ้กระตุกอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ ขอโอ้ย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 กระตุกกระตุก เดี๋ยวใช้คอมโบ เออแตกกระจายนี่แหละดีแล้ว เอาไปกินลูก เอาไปลูก ไม่มีอะไรใช้ ท่านี้อย่างเดียวนี่แหละ อืม เอาไปกิน โอเค เออ เอาไปลูก
Accomplishments never cease to amaze me.
โอเค เอาไปเต็มเต็มลูกโอเคเออโอ้โหแหลก จะมาเรื่อยๆขนาดนี้วะ อย่าเพิ่ง เดี๋ยว ขอกด R ใช้สก โอเคโนได้ โอ้สามพันเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวน้อยอยู่ใช่ปะ โอเค อุ้ยอืม เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหจะ ไหนเลยอีกไหม โอเคไป ไป มามีตัวไหนอีก ทำไมแม่งกระตุกกระตุกวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกระตุกมัน คือแบบมันหงุดหงิดเนี่ยหงุดหงิดหงุดหงิด เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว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 
Instead of giving you advice, just switch with me.
อะไรนักหนาเนี่ ย ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวออกห่างก่อนออกห่างก่อนลูก ออกห่างลูกก่อนลูก ออกห่างก่อนลูก ใจเย็น ใจเย็นก่อนลูก เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชุดชุด
How's your health? You look pretty bad.
ชุดอ้าวชิบหายแล้วไปแล้ว กด R แล้วก็ โบเคโน ใจไป ตกกำลังแม่งเลย
I found something good.
โอเค ชึบเอะ โอเคมา เออจะอืม เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บลูกเจ็บกูเจ็บ กูเจ็บ กูเจ็บลูกกูเจ็บ โอเค หมดอย่างเนี้ย หมดอย่างเนี้ย ใจเย็นก่อนไหมเนี่ยเดี๋ยวเมามีเมามันมีส่วนร่วม เดี๋ยวเดี๋ยว มันทำไมรู้สึกแหลกๆครับ เดี๋ยวผมไม่ค่อยไว้ใจมันละ เดี๋ยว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  กด ไปกินกิน เอาไปเต็มลูก โอเค คือเป็นเกมอนิเมะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากเลยนะครับผม ซึ่งนอกจากการเล่นไปอย่างเงียบๆนะครับผมเหมาะสำหรับการ เอ่อคนที่แบบชอบความเงียบๆนะครับผมเกมนี้นะครับผม ถ้าใครมีไอเดียที่แบบอยาก อ่าแนะนำ โอ้โหโอ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยว มันมาจากไหนเนี่ย โอ้โห มาจากไหนมันโอ้ ตีแรงลูก สี่ร้อยโอ้โหแม่งโอ้โหคอมโบนี่มาเลย นี่เนี่ยโอ้โหคอมโบเอลเลเวลอัพด้วย ชึบ โอ๊ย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 โอ้โหโอ้โห
How's your health?
ฟันฟันมากไม่ได้โอ๊ย
You look pretty bad.
ฟันมากก็ไม่ได้ด้วยนะครับผมแม่งแรงอะ ก็จะอธิบายเรื่องการนี้ก่อนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราตายเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผม ตีกูให้ตาย
I'm worried about you.
ดิ เร็ว ไม่ตีอ่ะ มันไม่ตีวะ ทำไมไม่ตีเราอ่ะ โอ้ยไม่ตีก็ช่างแม่งอะ
Take this!
โอเค ไปไหนหมด ไปโอเค
Take this!
Take this
There! Take this!
ไป ตรงนี้นะฮะมันก็จะเจอบอสนะครับผม ผมแม่งแหลกว่ะ โอเค มาถึงแล้ว
The boss.
นี่ครับบอส
Do your best.
เจอบอสจริงๆแล้วเจอบอสเจอบอส
Take this! Gotcha!
นี่ นี่บอส โอ้โอ้โหโอ้โหแม่งเยอะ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 ทำให้กูแหลก
Take this! Go!
ทำให้ผมแหลกได้นะครับผมถ้าคอมใครกากานะครับ โอ้ตาย ชิบหายแล้ว เดี๋ยว แปลงร่างแปลงร่างก่อน
Violet turn!
ผิดแล้ว
Processor unit engaged!
แปลงร่างโอเค โอ้โห
I'll show you my
มาแล้ว ตัวนี้ตีแรงนะครับผมนับถือเลย โอ้โอ้เช็ค เดี๋ยวไปฟันบอสดีกว่าวะ โอ้ย ฟันอะไร นักหนาฮะ กูก็ต้องเข้าใจไหมว่าคอมมันแหลก คือคนดูอะแบบมันจะคิดว่าพี่แล้วพี่จะมา cast ทำหอกอะไรโอ้ แล้วถ้าเกิดคุณมา cast แทนผมอะมันจะเป็นยังไงวะ อ่าผมก็อยากผมก็อยากรู้ความคำถามแบบนี้เหมือนกันนะ โอ๊ย นี่ฟัน ฟันกลางอากาศแม่งเลย
Interesting.
นี่ฟันโอ้โหแม่งแหลกอะ หรือว่าผมคิดไปเองเนี่ย ฟันลงล่าง เลือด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 ลูก ฟันลงเลือดฟันลงเลือดแหลก มึงเข้าใจคำว่ากูแหลกไหม เออ สับก็ให้ไป เอาดูขนาดแผนที่แม่งก็ยังอ่ะ อันนั้นอ่ะ มันไส้ว่ะ
Yeah. There.
นี่บอสตายได้ยังเนี่ยมันแหลกมากนะนั่นนี่นั่นนี่ วัดครับ
You're dead!
ให้มึงตายได้แล้ว จะมามาพูดอาโปกระแทกอะไร ก็แทกอะไร
There!
อืม นี่โห
Yeah!
โอเค
Take this! Take this!
นี่นี่แล้วก็ ฟาดลงพื้น
Hmm. Keep an eye on your health.
โอ้เชิต
Don't say I didn't warn you.
อืมไปแล้ว
Damn it! Say!
ฟันลงพื้น แม่งเลย
Anyone make me break a damn sweat?
ยังไม่ยอมแพ้ลูกยังไม่ยอม แพ้
Found something good.
ไป โอเค คอมเพลตก่อนจะจบ
Quest clear. No reason not to do my best.
โอเคอืม ชุดนี้เกือบขาดไปตามๆกันนะ ครับผม
Fair enough. I'll try harder next time.
โอเคครับผมผมขอตัดคลิปเกมอนิเมะเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมจะไม่อ่ามา อ่านให้ผู้ชมดูบ่อยๆนะครับผมซึ่ง เกมนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นดูนะครับผมสำหรับคน ที่คอมไม่แหลกนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจุ๊บ